เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่นี้คือเสียงของประวัติศาสตร์ เสียงของตำนานที่ก้องกังวานในหัวใจคอบอลทั่วโลก นี่คือเรื่องราวของหนึ่งในทีมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทีมที่เคยอยู่บนจุดสูงสุดของยุโรปมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และตำนานของวัฏจักรที่แท้จริง วัฏจักรแห่งการเกิด พุ่งทะยานสู่จุดสูงสุด ดับวูบลงสู่ความมืดมิด และในที่สุดก็หวนคืนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง นี่คือ AC Milan ปีศาจแดงดำแห่งอิตาลี สโมสรฟุตบอลที่โลกไม่มีวันลืม มิลานไม่ใช่แค่เมืองหลวงแห่งแฟชั่นของอิตาลี แต่นี่คือเมืองแห่งสองยักษ์ที่มีทั้ง AC Milan และอินเตอร์มิลาน สองสโมสรที่ใช้สนามเดียวกันนั่นคือซานซีโร่หรือจูเซปเป้เมซซา พวกเขาแบ่งปันบ้านหลังเดียวกันมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด แต่ตลอดประวัติศาสตร์นี่คือศัตรูที่ไม่มีวันปรองดอง ศัตรูที่ขับเคี่ยวกันจนเลือดเดือดทุกครั้งที่พบกันในศึกดาร์บี้เดลามาดอนนีนา AC Milan ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งแปดเก้าเก้า โดยกลุ่มชาวอังกฤษในอิตาลีโดยมีเฮอร์เบิร์ต คิวพิน เป็นผู้ขับเคลื่อนคนสำคัญ ซึ่งเขาเป็นผู้กำหนดสีแดงและดำเป็นเอกลักษณ์ของสโมสร หรือที่รู้จักกันในนามว่า Rossoneri โดยมีชื่อเล่นว่า อิลเดียโวโล ที่แปลว่าปีศาจ ตั้งแต่วันแรกที่ก่อตั้ง คิวพินได้กล่าวถึงสีประจำทีมว่า เราจะเป็นปีศาจ สีของเราจะเป็นสีแดงเหมือนไฟและสีดำ เพื่อปลุกความกลัวในคู่ต่อสู้ของเรา นอกจากนี้การที่ผู้ก่อตั้งตั้งใจเลือกใช้การสะกดชื่อเมืองแบบภาษาอังกฤษว่า มิลาน แทนที่จะเป็นภาษาอิตาลีว่า มิลาโน แสดงให้เห็นถึงการยอมรับและความภาคภูมิใจในรากเหง้าของชาวอังกฤษ ซึ่งสิ่งนี้ได้กลายเป็นรากฐานที่สำคัญของตัวตนสโมสร และยังคงเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการมาจากต่างแดนของสโมสรมาจนถึงทุกวันนี้ แม้จะเริ่มสร้างตำนานอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงยุคแรกๆด้วยการคว้าแชมป์อิตาลี สาม สมัย ในช่วงปี หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์หก และ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด แต่สิ่งที่ทำให้แดงดำเป็นอมตะอย่างแท้จริง คือการเดินทางผ่านแต่ละยุคสมัยที่เต็มไปด้วยถ้วยแชมป์ การดับวูบลง และการกำเนิดใหม่ของตำนานบทแล้วบทเล่า ในปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด สหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีหรือ เอฟ ไอ จี ซี ได้ออกกฎที่จำกัดการใช้งานผู้เล่นต่างชาติในลีก ซึ่งสิ่งนี้สร้างความขัดแย้งอย่างลึกซึ้งภายในสโมสร กลุ่มหนึ่งยังคงยึดมั่นในหลักสากลนิยมที่สโมสรถูกก่อตั้งมา ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งยอมรับนโยบายชาตินิยมนี้ จนกระทั่งคืนวันที่ เก้า มีนา หนึ่งเก้าศูนย์แปด กลุ่มสมาชิกที่ไม่เห็นด้วย สี่สิบสี่ คนได้แยกตัวออกมา พวกเขาก่อตั้งสโมสรใหม่และตั้งชื่อว่า Football Club Internazionale Milano ซึ่งเลือกชื่อนี้เพื่อแสดงภารกิจของพวกเขาอย่างชัดเจน การเป็นสโมสรที่เปิดกว้างสำหรับผู้เล่นจากทั่วโลก เหตุการณ์นี้ได้ให้กำเนิดหนึ่งในการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกฟุตบอลนั่นคือ ดาร์บี้เดลามาดอนนีนา ซึ่งแตกต่างจากคู่แข่งอื่นๆที่มักมาจากพื้นที่ใกล้เคียง แต่สำหรับ AC Milan นั้น มีรากฐานมาจากความแตกแยกทางปรัชญาเกี่ยวกับจิตวิทยาของสโมสรเดียวกัน และการแยกตัวนี้ส่งผลให้มิลานเข้าสู่ช่วงเวลาที่ยากลำบาก และไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกได้อีกเลย เป็นเวลา สี่สิบสี่ ปี จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง อย่างไรก็ตามหลักสากลนิยม กลับกลายเป็นแหล่งกำเนิดของชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสรในภายหลัง ดี เอ็น เอ แบบอังกฤษที่ฝังแน่นในการก่อตั้ง มุมมองที่เปิดกว้าง และการยอมรับผู้ที่มีความสามารถ และแนวคิดจากต่างชาติ ได้สร้างวัฒนธรรมที่พร้อมสำหรับเวทีระดับทวีป สิ่งนี้ทำให้มิลานเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์สำหรับคลื่นซูเปอร์สตาร์ที่จะนำไปสู่ยุคทองที่ปฏิวัติวงการ ในยุคแรก ยุคเรเนซองส์สวีเดนหรือที่เรียกว่าเกรโนลีในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หลังจากที่การรอคอยแชมป์ลีกกว่า สี่ ทศวรรษ มิลานได้กลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งด้วยการมาถึงของ สาม นักเตะสวีเดนในตำนาน หรือที่รู้จักกันในนามว่าเกรโนลี กุนนาร์เกรน กองหน้าตัวในผู้สร้างสรรค์เกมด้วยความเฉลียวฉลาดทางยุทธวิธีอันยอดเยี่ยม กุนนาร์นอร์ดาว สุดยอดกองหน้าผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของ AC Milan นิลลิโฮมหรือเอลบารอน ผู้สง่างาม ผู้กำหนดจังหวะการเล่นด้วยการจ่ายบอลที่แม่นยำ พวกเขานำมิลานคว้าแชมป์สคูเดโต้ครั้งแรกในรอบ สี่สิบสี่ ปี ในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ในยุค หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นี่คือช่วงเวลาการไล่ล่าสคูเดโต้ดวงที่ สิบ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ที่ทีมต้องรอคอยถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ปีเดียวกับที่ตำนานอย่างจานี่ ริเวล่าอำลาสนามและเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานคนใหม่ที่มีนามว่าฟรังโก บาเลซี แต่แล้วหลังจากการคว้าแชมป์สำคัญในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ปีศาจกลับต้องเผชิญกับคำสาปที่แท้จริง ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ AC Milan ถูกพัวพันกับคดีโตโตเนโรสแคนเดล คดีล็อกผลบอลและพนันผิดกฎหมายที่เขย่าวงการอิตาลี ทำให้พวกเขาถูกปรับตกชั้นสู่เซเรียบีครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แม้จะกลับขึ้นมาภายในปีเดียว แต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง พวกเขาก็ต้องกลับไปตกชั้นอีกครั้งหนึ่ง นี่คือช่วงเวลาแห่งความมืดมิดที่แฟนบอลหลายคนอาจจะจำไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามปีศาจไม่เคยตาย เมื่อเข้าสู่ยุคปลาย แปดสิบ ถึงกลางยุค เก้าสิบ พวกเขากลับมาคำรามอย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิม ภายใต้การนำของโค้ชอัจฉริยะอย่างอาริโก ซาคีและฟาบิโอ คาเปโล อาริโก ซาคีเข้ามาในช่วงที่สโมสรเกือบล้มละลายและถูกซื้อโดยซิลวิโอ เบร์ลุสโคนีในปี หนึ่งเก้าแปดหก ซาคีไม่เคยเล่นฟุตบอลอาชีพ ได้นำการปฏิวัติทางแท็กติกมาสู่มิลาน เขามีปรัชญาที่ล้ำหน้าในอิตาลี ด้วยการใช้ระบบ สี่ สี่ สอง ที่เน้นการเพรสซิ่งสูง และการเล่นที่ทุกตำแหน่งมีส่วนร่วมทั้งเกมรุกและรับ ทีมของเขาถูกเรียกว่า The Immortal หรือผู้ไม่มีวันตาย และประกอบไปด้วยสามประสานชาวดัชอย่างมาโกแฟนบัสเทน ลุดกุลิต และแฟรงค์ไลการ์ด พร้อมด้วยแนวรับที่แข็งแกร่งที่สุดชุดหนึ่งในประวัติศาสตร์ นำโดยกัปตันฟรังโกบาเรซีและเปาโลมาลดินี พวกเขาคว้าแชมป์ยุโรปได้ สอง ปีติดในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า และ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ และการถล่มมาดริด ห้าศูนย์ ในรอบรองชนะเลิศปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ถือเป็นการแสดงฟอร์มที่สมบูรณ์แบบที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การแข่งขัน พอในยุคของคาเปโล ผู้ช่วยของซาคีเข้ารับตำแหน่งต่อในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง พวกเขานำมิลานเข้าสู่ยุคที่โดดเด่นไม่แพ้กัน โดยทีมของพวกเขาถูกเรียกว่า ผู้ไร้พ่ายหรือ Gli Invincibili พวกเขาไม่แพ้ใครในเซเรียอาตลอดฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งถึงเก้าสอง และสร้างสถิติโลกไร้พ่ายในลีกยาวนานถึง ห้าสิบแปด นัด ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอิตาลีจนถึงปัจจุบันนี้ จุดสูงสุดของยุคนี้คือการเข้าชิง ยู ซี แอล สาม ปีซ้อน และคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ด้วยการถล่มบาร์เซโลนาของโยฮันครอยฟ์ไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ ซึ่งเป็นหนึ่งในนัดชิงที่น่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์ และยังเป็นการตอกย้ำมรดกของผู้ไร้พ่ายอีกด้วย ถ้าพูดถึงในยุคนี้เราต้องพูดถึงตำนานความภักดีของฟรังโก บาเรซีและเปาโล มาลดีนี มีไม่กี่สโมสรในโลกที่สามารถอวดอ้างมรดกความเป็นผู้นำในแนวรับ และความภักดีที่แน่วแน่ได้เท่ากับฟรังโก บาเรซีและเปาโล มาลดีนี พวกเขาทั้งสองรวมกันเป็นสายเลือดกัปตันทีม และการป้องกันระดับโลกต่อเนื่องยาวนานกว่า สามสิบ ปี บาเรซี่อยู่กับมิลานตลอดอาชีพ ยี่สิบ ปี เขาเลือกที่จะอยู่กับสโมสรแม้จะตกชั้นสู่เซเรียบีถึง สอง ครั้งในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เมื่อเขาเกษียณ มิลานได้แขวนเสื้อหมายเลขหกเพื่อเป็นเกียรติแก่เขา ส่วนเปาโล มาลดีนีลูกชายของตำนานเซซาเร่ มาลดีนีสร้างประวัติศาสตร์ฟุตบอลที่ไม่เหมือนใคร อาชีพเขายาวนานถึง ยี่สิบห้า ฤดูกาล และเป็นเจ้าของสถิติลงสนามมากที่สุดของสโมสร เก้าร้อยสอง นัด และคว้า ยี่สิบหก ถ้วยรางวัล รวมถึงแชมป์แชมเปี้ยนลีก ห้า สมัยใน สาม ทศวรรษที่แตกต่างกัน เช่นเดียวกันกับบาเรซี่ เสื้อหมายเลขสามของเขาถูกแขวนเพื่อเป็นเกียรติแห่งสโมสรเหมือนกัน แต่แล้วเมื่อเข้าสู่ปลายยุค เก้าสิบ หลังปี หนึ่งเก้าเก้าหก ยุคทองเริ่มสิ้นสุดอีกครั้งหนึ่ง ปัญหาการเปลี่ยนผ่าน การขาดการลงทุนที่ต่อเนื่อง และคู่แข่งที่แข็งแกร่งขึ้น ทำให้ AC Milan ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ไม่ดีอีกครั้งหนึ่ง พวกเขาไม่ได้อยู่บนจุดสูงสุดของลีกอย่างที่เคยเป็น และแฟนบอลหลายครั้งอาจจำไม่ได้ว่าช่วงนั้นมิลานเคยจบกลางๆตารางด้วยซ้ำ แม้พวกเขาจะห่างหายจากความยิ่งใหญ่ไปพักเดียว พวกเขาสามารถกลับมาคว้าแชมป์สคูเดโต้ครั้งที่ สิบหก ในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าแปด เก้าเก้า ซึ่งเป็นปีที่สโมสรมีอายุครบ หนึ่งร้อย ปีพอดี เมื่อ AC Milan เข้าสู่ต้นยุค สองพัน พวกเขากลับมาคำรามกึกก้องอีกครั้งหนึ่งภายใต้การนำของคาร์โล อันเชลอตติ อดีตกองกลางคนสำคัญของทีม The Immortal ได้สร้างราชวงศ์ที่กำหนดโดยความยืดหยุ่นทางแท็กติก และมุ่งเน้นชัยชนะแห่งยุโรป มันจะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่จับต้องไม่ได้ และมักจะถูกยกให้เป็นของ AC Milan นั่นคือแนวคิดที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ แห่งยุโรป หรือ European ดี เอ็น เอ สถิติของ AC Milan ในยูโรเปียนคัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นั้นน่าเกรงขามมากด้วยแชมป์เจ็ดสมัย เป็นรองเพียงแค่เรอัลมาดริดเท่านั้นในประวัติศาสตร์การแข่งขัน และยังคงเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของอิตาลีในเวทีระดับนานาชาติ และความสำเร็จในทวีปมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สโมสรไม่ได้เป็นทีมที่โดดเด่นเท่าไหร่ในเซเรียอา บทบาทของโค้ชคาร์โล อันเชลอตติเป็นตัวอย่างสำคัญที่สุดในปี สองพันหนึ่งถึงสองพันเก้า พวกเขาคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกสองสมัย และเป็นรองแชมป์อีกหนึ่งสมัย แต่ได้สคูเดโต้เพียงแค่สมัยเดียวในช่วงเวลานั้น ซึ่งจุดเด่นสำคัญของเขาคือการพลิกบทบาทของอันเดรีย ปิโล จากกองกลางตัวรุกมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ หรือที่เรียกว่า regista ที่ยืนอยู่หน้าแผงกองหลัง ริคาโด กาก้า เพลย์เมคเกอร์ที่เหมือนพระเจ้าจุติลงมาเล่น อังเดร เชฟเชนโก เพชฌฆาตชาวยูเครน และขุมกำลังมิดฟิลด์ระดับโลกอย่างกาตูโซ ซีดอฟ กองหน้าที่มีสไตล์ไม่เหมือนใครอย่างฟิลิปโป อิซากิ นี่คือเครื่องจักรแห่งชัยชนะที่แท้จริง พวกเขาคว้าแชมป์ ยู ซี แอล ปี สองพันสาม และสร้างตำนานบทใหม่ด้วยการแก้แค้นลิเวอร์พูล ได้อย่างเจ็บแสบในปี สองพันเจ็ด หลังจากที่เคยพ่ายแพ้อย่างเจ็บปวดในค่ำคืนที่อิสตันบูลปี สองพันห้า มรดกของผู้เล่นบราซิลก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน ตั้งแต่กองหน้าโจเซ่ อันตาฟินีในยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ ไปจนถึงคลื่นผู้เล่นพรสวรรค์ในยุค สองพัน ผู้เล่นบราซิลได้นำความคิดสร้างสรรค์และความสามารถทางเทคนิคและความสุขมาสู่ซานซีโร่ ทีมของอันเชลติที่คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกก็ขับเคลื่อนโดยแกนหลักจากบราซิล ซึ่งก็รวมถึงแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกตอนนั้นอย่างคาฟู ผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้อย่างดีด้า และสามประสานแนวรุกผู้วิเศษอย่างกาก้า โรนัลโด และโรนัลดินโญ่ แต่แล้วเมื่อเข้าสู่ยุคปี สองพันสิบ ปีศาจแดงดำก็เหมือนต้องคำสาปครั้งที่ สาม หลังจากคว้าแชมป์สคูเดโตครั้งที่ สิบแปด ในปี สองพันสิบเอ็ด AC Milan ก็ดิ่งลงอย่างรวดเร็ว พวกเขาไม่สามารถไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้อีกนานหลายปี ปัญหาการเงินเรื้อรัง การบริหารไร้ทิศทาง โดยเฉพาะการเปลี่ยนผ่านเจ้าของทีมจากยุคซิลวิโอ เบร์ลุสโคนีไปสู่ยุคกลุ่มทุนจีนอย่างลียงหง ที่เต็มไปด้วยหนี้สินและปัญหา ทีมขาดการเติมเลือดใหม่เข้าสู่ขุมกำลังอย่างชัดเจน นักเตะซูเปอร์สตาร์ทยอยย้ายออก พวกเขากลายเป็นทีมที่ถูกลืมจากวงโคจรทีมชั้นนำในยุโรป และแฟนบอลหลายคนก็ถึงกับบอกว่าปีศาจแดงดำได้ตายไปแล้ว แต่ก็เช่นเคย ปีศาจแดงดำไม่เคยตายและไม่เคยยอมแพ้ หลังจากต้องอดทนในเงามืดมาเกือบทศวรรษ ในที่สุด AC Milan กลับมาคำรามได้อีกครั้ง ในปี สองพันยี่สิบสอง พวกเขาผงาดคว้าแชมป์เซเรียอาได้อีกครั้งหนึ่ง ด้วยกลุ่มนักเตะสายเลือดใหม่ที่เต็มไปด้วยพลัง และที่สำคัญคือหัวใจเก่าที่ยังคงเต้นอยู่ โดยมีสลาตัน อิบราฮิโมวิช เป็นเสมือนพี่ใหญ่ที่เชื่อมต่ออดีตกับปัจจุบัน ชัยชนะครั้งนี้เป็นชัยชนะของสไตล์มิลานแบบใหม่ ที่ยั่งยืนกว่าโดยมุ่งเน้นการลดค่าใช้จ่าย และเปลี่ยนกลยุทธ์การซื้อขายนักเตะจากซูเปอร์สตาร์ราคาแพงไปซื้อนักเตะอายุน้อยที่มีศักยภาพสูง ซึ่งนำโดยทีมบริหารใหม่ที่มีตำนานอย่างเปาโล มัลดินีเป็นผู้อำนวยการทางด้านเทคนิค ในปี สองพันยี่สิบสอง สโมสรถูกขายให้กับบริษัทลงทุนอเมริกัน RedBird Capital Partners ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณถึงการดำเนินการแนวทางที่รอบคอบทางการเงินนี้ต่อไป แชมป์ปี สองพันยี่สิบสอง ไม่ใช่การหวนคืนสู่ยุคที่ล่วงไปแล้ว แต่มันคือพิมพ์เขียวสำหรับยุคใหม่ We are Milan Born to Rise Again AC Milan ไม่ใช่ทีมที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาล แต่คือทีมที่รู้วิธีจะกลับมายิ่งใหญ่ ปีศาจแดงดำอาจจะหลับไหลไปเป็นสิบปี แต่ทุกครั้งที่ลืมตาขึ้นมา พวกเขามักจะเขย่าวงการโลกฟุตบอลได้เสมอ นี่คือจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ False Nine Club Flashback นี่คือมิลาน ทีมที่สอนเราว่า ในวัฏจักรแห่งชัยชนะและความพ่ายแพ้ ผู้ชนะที่แท้จริง คือผู้ที่กลับมาได้เสมอ ขอบคุณครับ